สวัสดีจ้าพี่น้อง อีนางเลิกงาน ทั้งเลิกงานเลิกเรียนแหละกลับมาฮอดบ้านละนี่ก็ทุ่มกว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศข้างนอกท่านมืดหรอก อืมไปได้แกงไตปลามาพี่ว่าเราเฮ็ด แกงไตปลาก็แหนม อืม อืม แกงไตปลา แต่จะเป็นช่องไหนดอกเบิ่งกัน ต้มไอ้อืม ขนมจีนมีบ่เนาะต้มขนมจีนกินกับแกงไตปลาก็นะ ข้าวบ่มีกี่ข้านหุง กินขนมจีนดีกว่า อืม กินก็โอเคด้วยล่ะ ปาดน้ำบ่ค่อยมีเลยแม่ใหญ่ว่อเอ้ย น้ำแห้งก็ล็อกอยู่ อุ่นกัน มีเส้นขนมจีนอยู่ อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ต้มเส้นขนมจีนกินกับแกงไตปลาก่อน เดี๋ยวนะไปอาบนงอาบน้ำก่อนจ้ะ เดี๋ยวต้มเส้นขนมจีนเสร็จอุ่นแกงไตปลาเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะสระผมนำบ่ได้สระผมโดนแล้วพี่น้อง อืมเราเฮ็ดแหนม เฮ็ดใส่หยังอยู่นี่ใส่ถุงไปหาถุงยาวๆมาแต่ใส่อีกไม่ใหญ่อันนี้สรรหาของมาเฮ็ดดีแท้ อืม แหนมเราเฮ็ดเราบ่ได้ใส่สี อย่าไปเอาถุงยาวๆแต่สีมาแต่ใส่เนี่ย เราเฮ็ดแหนมเราบ่ได้ใส่สีมันก็ได้เป็นสีนี้เนาะค่ะเนาะแหนมหมู เดี๋ยวเอาไว้ถ้าทอดกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง กินน้ำหอมกับพริกสดเนาะจ้ะแช่ตู้เย็นไว้ก่อน พ่อใหญ่บ่อยู่ดอกพ่อใหญ่เฮ็ดงานมื้อนี้พ่อใหญ่นอนเทิงเรือ มื้อนี้เรียนก็ม่วนอยู่พี่น้องค่ะเรียนภาษาโนเวย์ ภาษาโนเวย์บางคำเฮาบ่ได้ใช้ตลอดบางคำเฮาเรียนมาเนี่ยตอนตอนเรียนน่ะโอเคจำได้เข้าใจ แต่พอย่างก้าวออกจากประตูจั่งซี้ก็ก็ลืมแล้วเพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้อีนางจะได้คำเฉพาะที่ใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตประจำวันที่อยู่กันกับพ่อใหญ่ก็จะใช้กันแค่บ่กี่คำจั่งซี้นะพี่น้องบ่ มันก็คือมันบ่ได้มีเรื่องที่จะต้องให้เว้ากันอยู่ตลอดนั่นแหละก็จะใช้แต่คำเดิมๆที่ใช้ชีวิตประจำวันที่บ้านกับสามีจั่งซี้นะพอไปเฮ็ดงานมันก็จะได้แต่คำศัพท์อ่าพะอ่าคำคำศัพท์ที่ว่าเราใช้ในการชีวิตการทำงานก็จะได้แค่นั้นจั่งซี้แหละพี่น้องพวกคำอื่นที่เราบ่ค่อยได้ใช้จั่งซี้จำบ่ได้ดอกจ้ะอืมนี่นั่งอีนางมาเรียนนี่ตั้งแต่เรียนภาษานอร์เวย์มานี่เรียนมาสามรอบแล้ว รอบแรก รอบแรกเลยที่เริ่มเรียนภาษานอร์เวย์ที่เริ่มอ่านเหมือน A B C D เริ่มแรกเหมือนเหมือนเหมือนเริ่มเรียนกอไก่ขอไข่นอนฮูกนั่นล่ะเรียนครั้งแรกเลยนั่นก็คือมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว ตอนนั้นมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวสามเดือน ตอนนั้นมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวรอบสุดท้ายมั้งถ้าจำบ่ผิดนะ เออ รอบสุดท้ายนั่นแหละวีซ่าท่องเที่ยวรอบสุดท้ายแต่ว่าครั้งนั้นบ่ได้เรียนฟรีเด้อพี่น้องจ่ายเงินพ่อใหญ่จ่ายให้พ่อใหญ่จ่ายให้ไปสองคอร์สคอร์สแรกก็คือระดับ อาร์ เอ็น หรือ เอ เอ็น นั่นแหละระดับ อาร์ เอ็น ก็คือเริ่มแรกเริ่มแรกเลยอีนางภาษาอังกฤษอีนางก็บ่ได้ได้ได้แต่ yes or no ภาษาอังกฤษบ่ได้เลยแล้วไปเรียนภาษานอร์เวย์ก็คือไปนั่งเรียนนำเขานั่นเริ่มแรกเลย แต่ว่าก่อนที่อีนางจะเริ่มเรียนอีนางก็เตรียมตัวมาอยู่เด้อีนางคือวางแผนไว้แล้วแหละ อีนางกับพ่อใหญ่น่ะวางแผนไว้วางแผนไว้แล้วว่าสิย้ายมาอยู่นอร์เวย์สิมาเรียนภาษา อีนางก็เลยไปเปิดในอ่าเปิดในอินเทอร์เน็ตนี่แหละพี่น้องภาษานอร์เวย์ตัวอ่านภาษานอร์เวย์เริ่มนับเลขหนึ่งถึงสิบนี่จ้ะหนึ่งถึงสิบภาษานอร์เวย์นะพอหนึ่งถึงสิบจำได้แล้วก็ขยับมาหนึ่งถึงยี่สิบหนึ่งถึงสามสิบหนึ่งถึงสี่สิบจนหนึ่งถึงร้อยน่ะอีนางก็พยายามที่จะนับตอนอ่าเรียนด้วยตัวเองตอนอยู่ไทยนะก็เฮ็ดตอนนั้นก็เฮ็ดงานแมคโดนัลด์ไปนำแล้วก็ท่องจังซี่แหละ A B C D เนี่ยยืนถ้าเฮ็ดงานไปก็ยืนท่องไปยืนเฮ็ดงานไปก็ยืนท่องไปจนได้ จนได้พื้นฐานมาเอง จนได้พื้นฐานเอง ก็คือท่องได้พวกตัวอักษรได้แล้วก็นับเลขหนึ่งถึงร้อยได้จังซี่นะพี่น้องแล้วก็มาเริ่มเรียน เริ่มเรียนครั้งแรกก็ว่าก็เริ่มเรียนใหม่นั่นแหละแต่ว่าอีนางก็พอได้แบบว่าพื้นฐานมาเจ้าของแหน่จังซี่นะอืมเรียนครั้งแรกก็คือเรียนตอนนั้นพ่อใหญ่ซื้อให้สองคอร์สสองคอร์สก็จ่ายไปแพงอยู่เด้พี่น้องจ่ายเงินเรียนเองแพงเด้แพงมากสองคอร์สเรียนแค่บ่กี่ชั่วโมงนึงเรียนประมาณอ่าตอนนั้นสองคอร์สได้อยู่ประมาณหกสิบเก้าชั่วโมงนี่แหละจ่ายไปหมื่นกว่าหมื่นกว่าเลยประมาณหมื่นเท่าใดดูหมื่นหมื่นสี่หมื่นห้านี่แหละหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันโครนนี่แหละประมาณนี่แหละแพงแพงมากตอนนั้นไปเรียนอยู่ในแบบในอ่าบาร์เกนพอกลับไปเมืองไทยพอกลับไปเมืองไทยอีนางก็บ่อยู่ได้อีนางก็อ่านเองเรียนเองจังซี่แหละพยายามที่จะสะกดหนังสือเนี่ยหนังสือหน้ากระดาษหนึ่งเดี๋ยวอีนางไปเอามาให้เบิ่ง คือหนังสือเล่มแรกที่นางซื้อเรียนเรียนตอนนั้นเรียนเองพ่อใหญ่ซื้อให้เนาะค่ะ ซื้อหนังสือมาแล้วก็นี่ทุกหน้า ทุกหน้าทุกหน้าอีนางสิมีซ้อยรอยดินสอเขียนรอยดินสอเขียนคำอ่านคำแปลคือแปลเองใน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 อ่าโทรศัพท์ แปลทุกคำแปลทุกคำทั้งทั้งคำอ่านคำแปลแปลว่าอ่าภาษาไทยมันแปลว่าอหย่างจังซี่นี่เริ่มเรียนอันนี้คือเรียนครั้งแรกเลยระดับ อาร์ เอ็น หรือ B หรือ เอ เอ็น เนาะค่ะเนาะนี่ ทุกหน้าจะมีรอยดินสออีนางเขียนอีนางแปลเขียนทุกคำแปลทุกคำแปลแล้วก็อ่าน แปลแล้วก็อ่าน จนจำได้นี่เห็นบ่รอยดินสอทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่ เกือบครึ่งเล่มอ่ะ เออบ่แม่นครึ่งเล่มดอกทั้งเล่ม ทั้งเล่ม เนี่ย แปลทั้งเล่ม ทั้งคำอ่านคำเขียนเนี่ย ทั้งเล่ม แล้วก็อ่านแล้วก็เขียนแล้วก็อ่านไปเขียนไปอ่านไปอ่านภาษาไทยไปอ่านภาษานอร์เวย์ไปจังซี่พี่น้อง เนี่ยเล่มเนี่ยทั้งเล่มอีนางแปลแปลเองในในโทรศัพท์เขียนทั้งคำอ่านคำแปลเขียนไว้ในนี่ถ้าบ่งั้นน่ะเฮาจำบ่ได้ดอกเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ จนอีนางได้จนได้มาในวีซ่าอ่าคู่หมั้นพอมาในวีซ่าคู่หมั้นเฮาก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้เรียน พอวีเอ้ยบ่แม่นพอมาวีซ่าคู่หมั้นเฮาได้หกเดือนแม่นบ่พอมาวีซ่าคู่หมั้นเฮาได้หกเดือน ภายในหกเดือนเฮาต้องแต่งงานพอเฮาแต่งงานแล้วก็เปลี่ยนวีซ่าใหม่เป็นวีซ่าแต่งงานนั่นแหละเฮาถึงจะมีสิทธิ์เรียน เออ พอมีสิทธิ์เรียนอีนางอีนางก็ได้ไปเรียนฟรีบัดที่นี่ไปได้ไปเรียนภาษานอร์เวย์ฟรีก็คือได้เริ่มต้นใหม่คือกันนั่นล่ะพี่น้องได้เริ่มต้น เอ หนึ่ง เอ สอง แต่ว่าอีนางก็ยังพอมีพื้นฐานมาอยู่แล้วจังซี้นะนั่นแหละ อันนั้นเป็นครั้งที่สองที่ได้เรียนแล้วก็ครั้งเนี้ยครั้งที่สามครั้งที่สามที่เรียนก็คือเรียนของโรงงานก็คือเรียนฟรีคือกันมันมันเป็นนโยบายของโรงงานก็ดีอยู่เพื่อที่ เพราะว่าโรงงานโรงงานโรงงานอีนางนี่มันมีอ่าคนหลากหลายสัญชาติมาเขาเฮ็ดงานอย่างพวกพวกกลุ่มคนที่อพยพจังซี้นะเขาก็รับเขามาเฮ็ดงานจังซี้นะเขาก็ต้องต้องการที่จะให้พนักงานเนี่ยพูดคุยและสื่อสารกันรู้เรื่องในภาษานอร์เวย์จังซี้นะพี่น้องคะเพราะว่าบางคนนี่ก็บ่ได้ภาษาอังกฤษจังซี้นะเวลาจะสั่งงานบอกงานก็ฟังบ่รู้เรื่องจังซี้นะพี่น้องคะเขาก็เลยมีนโยบายให้เรียนอีนางก็เพิ่งเข้าเฮ็ดงานบ่ถึงปีเดะแต่ก็เซ็นแหลนเข้าไปเรียนนำเขา <laughs> ที่ได้เรียนบ่หยังถามเขา ถามเขาเลยเออว่าอ่าอีนางไปถามหัวหน้าว่าอ่าฉันมีฉันมีสิทธิ์ได้ได้เรียนบ่จังซี้นะฉันมีสิทธิ์ได้เรียนบ่อีนางก็ถามไปหัวหน้าเขาก็โทรเช็คให้ว่าเออเธอมีสิทธิ์เรียนอยู่เธอสิเรียนบ่เรียนเรียนตั่วเนาะเรียนฟรีเออ เรียนงูงูปลาปลาเรียนรู้เรื่องบ่รู้เรื่องก็เรียนไปเถอะพี่น้องเรียนฟรีเนาะพี่น้องเนาะอีนางก็อุ่นแกงเสร็จละอันนี้ก็กำลังจะต้ม ต้มเส้นขนมจีนจ้ะโอ้ยต้มเบิดห่อเลยบัดทีนี้อืมบ่เป็นหยังดอกต้มเบิดห่อกินบ่เบิดก็เอาแช่ตู้เย็นไว้คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนางไปอาบน้ำสระผมแล้วก็แต่งตัวแล้วก็มากินขนมจีนกัน